อาโนเวชั่นสัปดาห์นี้ จะพาไปดูสุดยอดเครื่องประดับ ที่ไม่ได้ชื่นชมความสวยความงามผ่านแค่ดวงตานะเพราะจะรับรู้ความงามได้ทางรูจมูก
โอ้โลหะมีกลิ่นเหมือนดอกไม้เลยอ่ะ
ต่อด้วยอุปกรณ์กันฝนสุดล้ำที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องกลัวสายฝน ไม่ต้องกลัวความเปียกชื้นอีกต่อไป
เฮ้ย ไม่เปียกเลยอ่ะ
ห้ามพลาดกับสุดยอดนวัตกรรม ที่จะทำให้คุณสามารถวัดระดับความหวานในร่างกายคุณได้ จะได้ห่างไกลจากโรคเบาหวานกันสักที
แท่นตรวจเบาหวาน โอ้
เสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สามทุ่มสี่สิบห้านาที ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี
อาโนเวชั่น